วันนี้มาลงเรือคลองมหาสวัสดิ์นะครับ นี่มีแขกรับเชิญมาด้วย ฮัลโหลมิสเตอร์นิก
สวัสดีครับ ผมชื่อนิกกันนะครับ
ครับ
เป็น คน
you are come from
ประเทศแอฟริกาใต้ครับ
แอฟริกาใต้นะครับโอ
ใช่ครับกับชอบตกปลามากครับ
้
ตกชะโด
มาอยู่ไทยนานยังครับ
ประมาณ 5 ปีครับ
5 ปีโอ้พูดไทยชัดแจ๋วเลย
ชัดแต่ว่าไม่เยอะครับ
<laughs> อ๋อ
งูงูปลาปลา
ป้าป้า โอเค
ให้แกไปอยู่หน้า
เดี๋ยวอยู่
ผมตรงนี้อ่ะโอเคสลับ
ข้างหน้าเลยครับครับผม วันนี้มา2ลำนะครับ2ลำ6คนนะครับลำนนมีน้าดาวน้าบอยแล้วก็น้าเบสนะครับ2ลำ6คนครับของมหาสวัสดิ์ ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายโมงครึ่งนะครับประมาณบ่ายโมงครึ่ง โอเคลุยกันเลย โอเคนี่ โอ้ โอ
ปลาช่อน
้ ปลาช่อนปลาช่อน
โอ้โห
โอ้ <laughs> เกือบแล้วเกือบแล้ว
ปลาขโมย
เกือบแล้ว
ปลาขโมย
เอ้ย
<laughs> ขโมย
ขอบสีเขียวครับ
ขโมยขโมยปลาขโมย ลองตัวนี้ไหม
โอ้กบเหรอ โอเคครับเปลี่ยน
เรียกเสียงดีหน่อย
มาแล้วมาแล้ว
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้วตามแล้วแล้ว
โอ้กัดกัดกัด
โอ้ย
โอ้ย
ขาไปกินเลย
ใหญ่ไหมครับ
<laughs> ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
ปลาช่อนเหรอ
มี
ไม่ใหญ่
นี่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 
น่าจะเป็นไอโด
ไอโตป๊อกโอ้ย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 
โอ้ยชาโดลูกชาโดไหม
ลูกชะโดลูกชะโด
กัดกัดกัดกินไหมไม่กิน
ปล่อย ปล่อยเอ้ยขางขาดไปเลย
โอ้
กัดหางขาดไปเลย ลูกชะโด <laughs>
โห เป็น
กัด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 
กัดกัดกัด
ดุซะด้วย <laughs> ดุซะด้วย กัดไม่โดนมีซ้ำ อุ้ย จวดเลย หางขาด
โอ้
<laughs> ขาดครึ่งตัวเลย
หิว หิวมาก
ขาดครึ่งตัวเลย <laughs> หิวมาก <laughs> ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
ชาโดไหมครับ
ชะโดไซส์ประมาณโลกว่า
โอ้
ไม่ใหญ่ประมาณโลกว่าๆ <laughs> โอ้ หิวมากหิวมาก <laughs> หายไปครึ่งตัวเลยอุ้ย อุ้ย
มาอีกมาอีก
อุ้ย
ย้ำหน่อยย้ำหน่อยย้ำหน่อย
ย้ำหน่อยนิกนิกนิกย้ำอีกทีแกว่ง ไป ยังเลยกัด กระจายกัดเป็น10
ตัวเล็กๆอะ
กัดเป็น10แต่ไม่รอด
มันหนีเลย มันเจอยาเหยื่อมันกัดหางขาดหมดอะ เล่นไป10 ตัวได้เหยื่อเนี่ย
กัดเป็น10อะ วัดหลุดหลายตัว
เอาตังค์มาให้ค่อยตังค์ให้ปุ้ย
เหยื่อลังนึงอ่ะ
มึงตั้งเบรกมันพอดีแล้วกัน
ที่อะไรอ่ะ
พีหนึ่ง
โอ้โหรู้เรื่อง
ในเรื่องนี่ก็ใช้อยู่พีหนึ่งวันนั้นยังได้5
ได้อยู่
โลกว่าเลยพีหนึ่ง
โดนยังครับ
กำลังตก
โดน
ต้นไม้
อ๋อตก
กับสไลด์ครับ
<laughs> ตกต้นไม้กับสวาย
ใหญ่มากครับ
<laughs> ยาวเบื่อเลย
จะเข้าแผนมันก็
ปุ้ยเท่าไหร่เนี่ยเอาเท่าไหร่
สนุกมากครับ
ฮะ
เอาเท่าไหร่
ต้นทุน200
รู้ว่ามันตัวตรงตูดอะไรมาเหรอ เรือ
เลยสกิป
ได้ อันนี้ professional ผม
<laughs> โอ้
โอ้โห
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยใหญ่ ใหญ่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 
Monster
โอ้โห ใหญ่ด้วยโอ้โห ไปไหนแล้ว โอ้ใหญ่ด้วย
เสียงเหมือนรถบรรทุก
โอ้ โหบุ้มเลย กัดไม่โดน โดนนะ
ขาด
ขาด ไปไหนแล้ว Fighting fighting
สู้
<laughs> สู้สู้
โอ้โห นี่ป่าสวยนะ
อ้าว มีไซส์เลยเมื่อกี้อ่ะ
แรงมาก
มีไซส์
ปลาใหญ่ด้วยโอ้โห
<laughs> อ้าวไปอะไรบนนั้น ใช้ตีนเตะใหม่ไหม ใช้ตีนเตะไหม จะได้รอดเสียงหน่อย
เปลี่ยนเหรอ
ใช่
ใส่แบบนี้เหรอ
แบบนี้ดีกว่าเรียกเสียงดีกว่า
โอเค ใช่เป็น ชะโดเป็นกบ
อ่า
เหมือนนี่แต่ว่าสองขา
ใช่ใช่ ขาเดียวก็โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
ตามมานี่ตามมาตามมา
อุ้ย โอ้ย big fish big
Big wave นะ
big fish big fish
ใช่คลื่นใหญ่
โอ้
ถ้าพี่ลากเร็วกว่านั้นหน่อย โดน
สวยมาก อุ้ย ฮู้ ตกใจ
<laughs> ผมด้วย
ตกใจ ไม่คิดว่าจะตามมาถึงข้างนอก
โอ้ follow นะ
โอ้
come from out
อ่า ตามมาไกลเลย ตกใจเลย กำลังเพลินๆ อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
กระสูบ
ใช่เหรอไม่น่า
กระสู้ป่ะ
กระสูบครับ
ใช่อ่ะไม่น่าใช่
กระสูบ
ไม่น่าใช่
กระสูบ
ไม่น่าใช่อ่ะกระสูบเนี่ย เดี๋ยวไปดูภาพสโลม อีกที
กระสูบ ไฮโดมันติดแล้ว
แต่
คันกับเพื่อมขนาดนี้
ใหญ่อ่ะ
กระสูบ
ใหญ่มากอ่ะ
โลกว่า
ใหญ่มาก
ใหญ่นะ
โลกว่า
ใหญ่มาก
กิ่งนี้เหมือนกิ่งหักลง
อืม
น่าจะโลก
โดนแล้วว่าแล้วต้องมีปลาช่อน
ช่อนใหญ่ด้วย
ใหญ่ด้วย
อึ๊บ
แจม
เนี่ย
ว่าแล้ว
กัดแล้วกัดอีก ตีนเตะตีนเตะ
ว่าแล้วดุซะด้วย เตะน้ำแตกครับ
มันเห็นตีนเตะ
แผงฤทธิ์แล้ว
มันเห็นตีนเตะไม่ได้
นี่เตะน้ำแตกครับ
สีดำ
สีดำครับใครบอกสีดำไม่กัดครับนี่ครับ ถ่ายรูปถ่ายรูป มาไม่เสียเที่ยวเว้ย
ได้แล้วใช่
ใช่ใช่ใช่ ปลา
ปลาตามเมื่อกี้
เดี๋ยวให้ ตีตามอีกทีจุดเดิมจุดเดิม ปลาตามมา โอ้โห โอ้
เอาเลย
เอาเลยโอ้ยขาด ใส่หน้ากี่ปอนด์
40 ปอนด์ครับ
40 ปอนด์
ไม่พอ
ไม่พอต้อง60อย่างน้อยต้อง60ว้าว
สวยด้วย
สวยด้วย
โอ
โอ้้โหกัดเต็มเต็ม เสียดายครับ
อยากร้องไห้นะ
โอ้ยมือสั่นมือสั่น
โอ้
อยากร้องไห้โอ้ยเสียดายเอาเหยื่อไปกินเลย
40 ปอนด์ไม่พอเหรอ
ไม่พอต้องอย่างน้อยต้อง60โอ้นี่มี60อยู่ อ่ะ นี่
โอ้ย ขอบคุณครับ
60 ปอนด์ เสียดาย บึ้มเลย
โอ้มชะโดเหรอ
ตูมชะโดชะโดถ้าปลาช่อนพอปลาช่อนไม่ขาด
น่าจะมี3 โล
ถ้าปลาช่อนไม่ขาด
ใช่
ถ้าชะโด40 ปอนด์ไม่พอ